สวัสดีค่ะ พบกับ channel หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ ตอนนี้หญิงพิชญ์อยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดตรงหน้าองค์ องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ ก็จะเข้าไปดูนะคะว่ามีอะไรให้เรา ได้ซื้อได้กินกันบ้างนะ เพราะว่า เคยมาที่นี่นานมากๆแล้วค่ะ ครั้งนี้ก็จะมาลองดูนะว่า ร้านที่เราอยากจะกินเนี่ย จะเป็นไป ได้คิวตามที่เราอยากกินหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตามหญิงพิชญ์ไปเลยค่ะ ว้าย กินอะไรดีสุดท้ายอยากได้ต้องได้อยากมาต้องมา เอาอะไรดี กินอะไรดี
เคลียร์น้ำปลาหวานกันไป
เออ โอ้ยร้านค้ามากมายเลย ได้คิวน้ำปลาหวานระฆังทองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาอย่างอื่นทานก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาสั่งออเดอร์น้ำปลาหวานค่ะ ที่นี่ของกินหลากหลายมากมายเลยนะคะ แต่ว่ารถยังมาทยอยกันมาอยู่นะคะ ก็เราเล็งไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไป สั่งส้มตำกันไว้ก่อน ตามหญิงพิชญ์ไปเลยค่ะ ขนมเปี๊ยะกลับบ้านแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะคะพี่
มาแล้วจ้า มารอคิวแล้วนะคะ คนเยอะมาก ไปดูเลย เมื่อกี้ก็เดินวนๆตามหานะคะ ก็งงๆ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะ มาร้อยดวงจิตช่วยกันเถอะนะ
ถ่ายไปเรื่อย
เถอะนะ เราร่วมแรงร่วมใจกันเถิดเราสละเวลา
หลังจากที่เดินดูรอบๆนะคะ ว่าเราจะทานอะไรนะคะก็
มาช่วยกันสะสม
มาหยุดที่ส้มตำเจ๊อึ่งค่ะเพราะว่า
มาจองจุดจอง กันเถิด
อยากกินอะไรที่มันแซ่บๆค่ะก็เดี๋ยวเราจะลองชิมกันเลยนะคะว่า
ร่วม ที่โยมพอจะช่วยได้แต่บัดนี้ธรณีนะ
เด็ดแค่ไหน
เนาะ ท่านใดไหนที่จะมาเกิดจากเมืองจากเป็นเจ้าภาพ
เอาถั่วมา เรารู้ว่าคุณไม่กินถั่ว
มาเป็นเครื่องมือไปเป็นไปที่ฉะนั้นเรามาร่วมแรงร่วมใจสร้างอาคารพยาบาลเบื้องต้นเมือง เป็นอาคารขนาดไม่ใหญ่นักสิบห้าเตียง เชิญชนะมาช่วยกันเถิดเท่าที่โยมพอจะช่วยได้ลำดับที่เจ็ดได้เจ้าภาพแล้วขออนุโมทนาสาธุ
อืม
ให้คุณโยมจงสุขกายสบายจิต รวยทรัพย์รวยบริวารมีสุขภาพแข็งแรง
รสชาติที่ชอบ อร่อย
เจริญพรนะ เราร่วมแรงร่วมใจกันเถิดนะขอแรงใจคุณโยมผู้ใจแก้วมาร้อยดวงจิตช่วยกันเถิดนะ
โอ้ยกว่าจะได้มา
ถ้าผู้หญิงจะถ่ายท่านี้ค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน action หน่อยคุณก่อนเลยก่อนเลย
ฮะคนกลัวเขาดีดออกอ่ะ ขอบคุณค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ถ้าเป็นผู้ชายก็จะกอดไงเป็นผู้หญิงก็จะดีด
มันแน่นอน
อย่าไปอวดมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวอยากมาเหลือเกิน โอ้ยแมสเมิร์ดกระจุยกระจายไปแล้ว ฮัลโหล อันนี้นะคะอยู่หน้า ร้านเจ๊แขกแหกปากนะคะ โอ้ย มาแล้วก็ต้องมาชิมนะคะ อ่า มาถึงนะคะวันนี้ เราอยู่ เกือบจะสองทุ่มแล้วได้คิวนี่ เดี๋ยวเรารอเรียกคิวนะคะเราค่อยสั่งนะ
พอยัง
เจ๊แขกแหกปากของจริงนะคะของจริงเสียงจริง อันนี้อันนี้ ผู้ช่วยคนสวย ขอถ่ายหน่อยนะคะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะอันนี้
รอหนูสักครู่จ้า
จ้า โอเค นี่นะจ๊ะ เอาคุณถ่ายอันนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาที่ร้านขอบคุณนะคะ
เอากี่กล่องคะ กล่องเท่าไหร่ กล่องละห้าสิบค่ะ สองกล่องจ้า
ปกตินี่โห ต้องรอ คิวยาวมากเลยนะ นี่ได้แล้ว
ร้านอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่เคยได้กินเลย คนเยอะ
ใช่
วันนี้เห็นคนน้อยก็เลยแวะ
วันนี้ฟุกมากนะ
ครบค่ะแล้วก็คนน้อยเลยได้กิน เนี่ยอยู่แค่ตรงนี้เองยังไม่ได้กินเลยคิดดูดิ
นี่เรามาจากชลบุรีนะเนี่ย ฟุกได้มาพักอยู่นะเนี่ย
ผ่านทีไรคนเยอะทีไม่เคยได้กิน
ค่ะเดี๋ยวเราจะยืนชิมกันตรงนี้แหละ ก่อนที่จะ อย่าพึ่งนะ จะได้ไม่ต้องเสียไปกินที่โรงแรม นี่ ร้อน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  จะจะกินได้ไหมมันร้อนอ่ะ นี่นะคะ ตรงนี้มีเป็นโอ้มันร้อนนะตัว มันมีข้าวโพด มีมะพร้าว แล้วก็มี มันม่วง อยากกินข้าวโพดโชว์แล้วกันนะ ลองวัน โอ้มันร้อนนะตัวมัน <laughs> เดี๋ยวนะมันร้อน เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนเนาะแล้วค่อยกินเนาะ ไป เดินเที่ยวกันไหม
ร้อนร้อนร้อน
แบงค์เปลี่ยนไปไหนแล้ววะ ตัวเองก็ขอเพิ่มอีกกล่องได้ไหมอ่ะ
ได้จ้า วันนี้ขอเพิ่มอีกแปดกล่องก็ได้ค่ะ
อืมอยากจะเอาไปสักยี่สิบกล่อง
เลี้ยงปลาเหรอคะ
<laughs> เอาไปปลาเล่นเอาไม่ใช่
เจ๊ว่าไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ๊ยอะไรเนี่ยลุงรังแท้
นี่เขาไปใช้เงินชัยชนะกันหมดแล้วหรือไงวะ
อันนี้ไม่มีอะค่ะชัยชนะ
ฮะ เออเราชนะจริง
เอาแต่เออนี่แหละ
หืม
พี่สาวบอกว่าทำไมหนีมากินก่อนนะ
ๆต้องมาจ้า
แก้วกี่กล่องคะ
ขอบคุณมากนะครับ
เห็นไหมตอนถามเอาเอากี่กล่องไม่บอก
เอายังไม่ได้ชิมนี่
พอชิมแล้วอยากได้เพิ่ม
ได้จ้ะไม่มีปัญหาค่ะ
อืม
ให้ลูกค้าสบายใจเราก็สบายใจจ้ะ
ไป นี่กินไม่ได้นะลวกปาก ปากพองลำบากอีก
ร้อนจ้า
ไปแล้วนะคะ
วันละบัตรคิวก่อนเลยค่ะ
ไปแล้วนะตัวเองขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ไป เราไปกินกันที่โรงแรมดีกว่า กินตรงนี้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราไป กินที่โรงแรมเนาะ ก็ยังไงนะคะ วันนี้ฝากติดตาม
สั่งสามสิบกล่องก็จะบ้าเลยค่ะวันนี้
หญิงพิชพาเที่ยวด้วยนะคะ พากินพาเที่ยว พาไปเที่ยวที่ไหน อี พี หน้าก็
กี่กล่องก็ได้ค่ะพี่ดึงไปเลยค่ะ
รอรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กับหญิงพิชกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ตายไปเลย ใช่ไหมครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กูกำลังมองอยู่ถ้าสายตากูไม่พลาดก็ใช่ถ้า